กำลังรอให้สะพานระเบิดอีกครั้ง ยูเครนกำลังทดสอบแนวทางในการทำลายสะพานเคิร์ชซึ่งสร้างโดยปูตินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอ้างสิทธิ์ในการยึดครองไครเมียของรัสเซีย โดยหลังจากทำลายสะพานไปแล้วสามครั้ง เคียฟกำลังทำลายล้างสะพานครั้งใหม่ สะพานเคิร์ชทำหน้าที่เป็นเส้นทางขนส่งทางโลจิสติกส์เพื่อส่งเสบียงให้กับกองทัพรัสเซียที่ลุกลานยูเครน Su-24 ติด StormShadow ถล่มสะพานไครเมีย F-16 คุ้มกันทำลายสัญลักษณ์การยึดครอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับสงครามฤดูร้อนรัสเซียยูเครนตอนนี้มีการสู้รบกันอย่างหนักท่ามกลางสถานการณ์ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนมันมีปัญหาแล้วแหละครับแต่ความสามารถในการโจมตีระยะไกลและโดรนของยูเครนนี่แหละครับแต่มันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับและกองทัพอากาศของยูเครนนั้นก็มีบทบาทมากขึ้นในสงครามฤดูร้อนในครั้งนี้เพราะว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับหลายพื้นที่ในไครเมียตอนนี้ดูเหมือนว่ามีกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีเกือบทุกวันของกองทัพอากาศยูเครนโดยเฉพาะตัวสะพานไครเมีย ท่านฟังครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละครับมันมีรายงานในพื้นที่สะพานไครเมียนะครับมันมีสัญญาณการเตือนภัยการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของยูเครนอีกครั้งหนึ่งรวมถึงหลายภูมิภาคที่ยึดครองรวมถึงภูมิภาคอื่นๆของรัสเซียนี่แหละครับทางตอนเหนือของยูเครนขึ้นไปอาจจะไกลถึงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมอสโกนี่แหละครับมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเริ่มมีปัญหาอันเนื่องมาจากว่ารัสเซียเริ่มจำกัดการใช้งานสนามบินหลายแห่งนะครับรวมถึงกรุงมอสโกรอบๆกรุงมอสโกนี่แหละครับเริ่มเกิดการหยุดชะงักแล้วนะครับอันเนื่องมาจากว่าภัยคุกคามจากโดรนของยูเครนสำนักข่าวหลายแห่งนะครับในยูเครนรายงานนะครับว่ามีการปล่อยโดรนลิยูตินี่แหละครับจำนวนมากโจมตีเป้าหมายในรัสเซียขณะเดียวกันการตอบโต้ เหตุการณ์ทางด้านตอนใต้และก็ทางตะวันออกของยูเครนนี่แหละครับก็ได้มีการออกคำเตือนสำหรับ โดรนนะครับของยูเครนรวมถึงขีปนาวุธนะครับในพื้นที่ไครเมียภูมิภาคลอสตอฟคาสโดดาเวลโกกาดมีแนวโน้มที่จะถูกโจมตีจากโดรนของยูเครนในครั้งนี้ร่วมด้วย ท่านผู้ฟังครับล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่าจากผู้สื่อข่าวของ กองทัพอากาศรัสเซียรายงานเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามันมีขีปนาวุธล่อน นะครับ แปดถึงสิบสอง ลูกของยูเครนนี่แหละครับซึ่งมันน่าจะเป็น StormShadow กำลังเคลื่อนตัวไปทางสะพานเคิร์ชการจราจรในพื้นที่สะพานตอนนี้ต้องหยุดชะงักแล้วล่ะครับหลังจากที่มันมีเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศเกิดขึ้นสะพานเคิร์ชในไครเมียกำลังถูกโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธอีกครั้งหนึ่งคาดว่านี่จะอาจจะเป็นการโจมตีแบบฉวยโอกาสเนื่องมาจากว่าจำนวนโดรนและขีปนาวุธที่เกี่ยวข้องนี้มันอาจจะน้อยกว่าปกติที่มีการใช้งานสื่อท้องถิ่นเปิดเผยนะครับว่ามีรายงานขีปนาวุธ แปดถึงสิบสอง ลูกตอนนี้มันบินว่อนไปในทิศทางสะพานเคิร์ชและวันนี้นี่แหละครับมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้เห็นสะพานเคิร์ชที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์รายงานยังระบุนะครับว่ากองทัพอากาศยูเครนนั้นยิงขีปนาวุธล่อน StormShadow จำนวน แปด ลูกจากเครื่องบินทิ้งระเบิด Su-24 ที่ได้รับการดัดแปลงและอัปเกรดให้สามารถบรรทุกไอ้เจ้าขีปนาวุธ StormShadow ในการโจมตีเป้าหมายได้และดูเหมือนว่า F สิบหก ของยูเครนนี่แหละครับก็มีการบินคุ้มกันและร่วมในการปฏิบัติการในครั้งนี้มีรายงานนะครับว่าทั้งหมดนั้นกำลังมุ่งหน้าไปสะพานไครเมียขณะที่ความเสียหายตอนนี้นี่นะครับเราก็ต้องรอการยืนยันความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งถึงความเสียหาย ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ของสะพานไครเมียตอนนี้ก็คือกำลังรอให้สะพานนี่แหละครับมันระเบิดหรือว่าถูกทำลายอีกครั้งหนึ่งยูเครนกำลังทดสอบแนวทางในการทำลายสะพานเคิร์ชซึ่งสร้างโดยปูตินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอ้างสิทธิ์ในการยึดครองไครเมียของรัสเซียโดยหลังจากทำลายสะพานไปแล้วสามครั้งเคียฟกำลังทำลายล้างสะพานอย่างหนักเพื่อต้องการทำให้สัญลักษณ์การยึดครองของรัสเซียนี่เลยครับมันล่มสลายไปพร้อมกับสะพานแห่งนี้ ปัจจุบันนับเป็นปีที่สี่แล้วนะครับที่รัสเซียนั้นเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเคียฟนี่แหละครับยูเครนกลับเป็นฝ่ายดำเนินปฏิบัติการพิเศษโจมตีกรุงมอสโกสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าดูเหมือนว่าการย้ายฝั่งการโจมตีมันมาอยู่ทางฝั่งของยูเครนแล้วล่ะครับโดยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานั้นยูเครนได้ลักลอบขนตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละครับเข้าไปในรัสเซียและก็ปล่อยโดรนควบคุมระยะไกลโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกลของรัสเซียมันจึงส่งผลให้เกิดความสูญเสียความเสียหายมูลค่าถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำให้รัสเซียนี่แหละครับไม่สามารถปฏิบัติการโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนได้ถี่เหมือนปี สองพัน ยี่สิบสี่ ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่มีชื่อว่า Operation Spider Web นี่แหละครับเมื่อไม่นานนี่แหละครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนหลังจากนั้นไม่นานยูเครนก็เปิดปฏิบัติการโจมตีสะพานเคิร์ชของรัสเซียในไครเมียที่ถูกยึดครองด้วยระเบิดวัตถุใต้น้ำเรียกได้ว่าการโจมตีครั้งนี้ใช้โดรนใต้น้ำนี่เลยครับดำน้ำไปวางระเบิดและก็ไปโจมตีเชิงสะพานเสาสะพานรับน้ำหนักกลางแม่น้ำนะครับกลางทะเลดำนะครับทำให้สะพานนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักมาแล้ว หน่วยงานความมั่นคงของยูเครนเปิดเผยนะครับว่าปฏิบัติการโจมตีสะพานเคิร์ชครั้งนั้นนี่แหละครับมันได้รับการวางแผนไว้เป็นเวลาหลายเดือนและใส่ใช้ระเบิด ที เอ็น ที ในปริมาณเทียบเท่าน้ำหนักระเบิดหนึ่งเมตริกตันนี่แหละครับภาพคลิปวิดีโอที่นำมาเผยแพร่ของการระเบิดนี่แหละครับน่าจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงกล้องวงจรปิดบนสะพานไครเมียได้การดำเนินการปฏิบัติการครั้งใหม่นี่นะครับที่โจมตีสะพานไครเมียนั้นถือว่าเป็นครั้งที่สามและคราวนี้โจมตีใต้น้ำซึ่งหน่วยงานข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับได้ออกรายงานทางเทเลแกรม ความพยายามในการทำสงครามแบบไม่สมดุลจากเคียฟนี่แหละครับเป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากว่ายูเครนนั้นต้องปกป้องตัวเองปฏิบัติการเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นเพื่อบ่อนทำลายความสามารถของรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนเมื่อขาดการสนับสนุนจากการป้องกันทางอากาศจากตะวันตกนี่แหละครับรัสเซียจึงฉวยโอกาสนี้นี่แหละครับทั้งทิ้งระเบิดใส่เมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่ลดละส่งผลให้ยูเครนนั้นต้องดำเนินการลับๆเพื่อลดความสามารถของมอสโกในการรุกสะพานเคิร์ชนั้นทำหน้าที่เป็นเส้นทางขนส่งทางโลจิสติกสำคัญของรัสเซียเพื่อส่งเสบียงให้กับกองทัพรัสเซียที่ลุกรานยูเครนสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งโลจิสติกส์ที่สำคัญของรัสเซียตลอดการรุกรานเต็มรูปแบบมีรายงานนะครับว่ารถไฟที่วิ่งผ่านสะพานแห่งนี้บรรทุกทั้งอาวุธยานพาหนะและเชื้อเพลิง หากการโจมตีสะพานไครเมียครั้งนี้สำเร็จนี่แหละครับในระดับใดก็ตามมันจะถือเป็นความสำคัญในการทำลายสัญลักษณ์การยึดครองของรัสเซียยูเครนต้องการทำลายสะพานแห่งนี้เพื่อตัดอำนาจของรัสเซียในการครอบครองไครเมียแม้ว่ารัสเซียจะพยายามนำระบบป้องกันจำนวนมากมายังพื้นที่ไครเมียซึ่งย้ายมาจากด้านตะวันออกไกลมาเสริมนะครับแต่มันก็ถูกทำลายถูกโจมตีจากโดรนของยูเครนนี่แหละครับที่มีปฏิบัติการจำนวนมากซึ่งเราก็ทำคลิปรายงานนำเสนออยู่บ่อยครั้งก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่ามีการทำลายระบบเรดาร์เนบูเอ็มมูลค่าถึงร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐจนสำเร็จมาแล้วสามระบบอันเป็นผลทำให้ การปฏิบัติการการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินรัสเซียนะครับในพื้นที่แถบนี้มันหายไปกลายเป็นว่าเครื่องบินของยูเครนนี่แหละครับมีการปฏิบัติการเครื่องบินยูเครนมากขึ้นมีการเข้าถึงพื้นที่แถบนี้มากขึ้นนับเป็นความก้าวหน้าอย่างมากของยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซียในฤดูร้อนนี้และตอนนี้นี่แหละครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละครับว่าสะพานไครเมียนั้นมันจะรับได้รับความเสียหายมากน้อยขนาดไหนในการเปิดปฏิบัติการโจมตีของยูเครนในเช้าตรู่ของวันนี้วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโจมตีตัวสะพานไครเมียเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่แปดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองเพียงหนึ่งวันหลังจากวันครบรอบวันเกิดเจ็ดสิบปีของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียรถบรรทุกที่บรรทุกวัตถุระเบิดจากกรุงเคียฟนี่เลยครับ เดินทางไปที่สะพานไครเมียและเกิดระเบิดขึ้นขณะที่กำลังข้ามสะพานส่งผลให้เกิดลูกไฟขนาดใหญ่ลุกท่วมรถไฟ รถบรรทุกเชื้อเพลิงที่กำลังแล่นผ่านอยู่บริเวณใกล้เคียงและสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับช่วงสะพานหลายช่วงหลังจากเกิดความเสียหายนี่แหละครับมอสโกสามารถเปิดสะพานได้เต็มรูปแบบอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม จากนั้นกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยแหละครับหน่วย เอส บี ยู ของยูเครนได้ใช้โดรนทางทะเล Sea Baby เนี่ยแหละครับที่พัฒนาขึ้นเองโจมตีสะพานเคิร์ชโดยบรรทุกวัตถุระเบิดหนักถึงแปดร้อยห้าสิบกิโลกรัมและสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับตัวสะพานไครเมียมาจนถึงปัจจุบันนี้และเหตุการณ์ล่าสุดนี่แหละครับ อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของตัวสะพานซึ่งอาจได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกันในการโจมตีจาก StormShadow เครื่องบิน Su-24 ของ ยูเครนในการโจมตีครั้งล่าสุด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ